เริ่มเดินทางกันจากโซลไปเมือง Jeonju กันค่ะ เรามาเริ่มที่สถานี Express Terminal Station นะคะ ก็คือเรานั่งรถไฟฟ้ามาจากที่พักแล้วก็มาลงที่สถานีนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ขึ้นมานะคะ ก็เดินเข้าห้างชินเซเกได้เลยค่ะ ซึ่งตัวประตูทางเข้าก็จะติดกับตัวห้างเลยใช่ ก็ชื่อของ Terminal นะคะ จะชื่อว่า Seoul Express Terminal Station นะคะ ต้องหาทางเข้าดีๆนะ ไม่งั้นอาจจะหลงไปอีก Terminal หนึ่งได้ เดินเข้ามาแล้วค่ะ ข้างในก็คือดีมาก มีร้านอาหารตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกกันที่คิมบับค่ะ แล้วก็สั่งตัวออหมูมาด้วย กินรองท้องแบบแต่เช้าๆได้เลย กินเสร็จแล้วนะคะ ออกมาเจอขนมปังปลาด้วยอยากกินนะ แต่ว่าอิ่มมาก แต่เราต้องหิ้วท้องไปที่เมือง Jeonju กันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตั๋วรถบัสค่ะ ก็จะมีทั้งเวลาไปและกลับนะคะ ซึ่งตัวของ Terminal เขาก็จะมีแบ่งเป็นช่องชัดเจนเลยว่าช่องนี้ไปจังหวัดไหนบ้าง อย่างของเราก็ไป Jeonju นะคะ ก็จะมีหมายเลขชัดเจนเลยค่ะ หลังจากที่ขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะสแกนบัตรของเรา แล้วเขาก็จะแบบมีขึ้นที่หน้าจอเลยว่าที่นั่งนี้ขึ้นมาแล้วที่นั่งนี้แบบเต็มแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราเดินทางค่อนข้างช้าเหมือนกันนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าระหว่างทางเขาก็จะมีจุดพักรถนะคะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนที่เราเห็นในรายการวาไรตี้อะไรแบบนี้เลย ก็คือจะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีแบบโอเคห้องน้ำนู่นนี่นั่น คือเราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็คือจุดที่เรามาพักอะค่ะ ก็จะเหมือนแบบจุดเด่นก็น่าจะเป็นเกาลัด ใช่ คือเมนูเกาลัดเยอะมาก เรากับเพื่อนก็เลยโอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวขนมปังไส้เกาลัดกันนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นแบบไซส์เล็ก รสชาติก็โอเคค่ะ ก็เป็นแบบขนมปังร้อนๆอุ่นๆนะคะ ส่วนข้างในก็เป็นไส้เกาลัดแบบเกาลัดเพียวๆเลยไม่ได้ผสมอะไร ก็กินได้ค่ะ อยากลองก็ลองกันดู ระหว่างทางก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยนะคะ มีที่เสียบสาย USB ชาร์จแบตได้ด้วยดีมาก อ่ะ อันนี้ถึงตัวสถานีที่ Jeonju แล้วนะคะ ตัวสถานีก็ห่างกับป้ายรถเมล์ไม่เยอะค่ะ เราก็นั่งรถเมล์เข้าไปในเมืองของ Jeonju ได้เลย วันนี้ก็มีดอกแปะก๊วยด้วย ยังเขียว เอ้ยยังไม่ใช่เขียวสิ <laughs> สีเหลืองๆอยู่ ก็นั่งรถบัส ตัวรถบัสก็สามารถใช้ทีมันนี่แตะบัตรได้ปกติเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ โอเค เรามาร้านของที่น้องฮวาซากับวีอินมากินนะคะ อ่ะ แล้วก็มาตามรอยกัน ตรงนี้เลย เขาเป็นได้ออกรายการ I Live Alone ใช่ใช่ ก็จะเป็นแบบร้านอาหารทงคัตสึเป็นหลักเลย แล้วก็นั่งโต๊ะเดียวกับที่น้องๆมานั่งกินกันนะคะ สั่งทงคัตสึมาแล้วก็สั่งจัมปงมาด้วย อันนี้อร่อยมาก คือแบบกินอิ่ม อิ่มมากๆ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาตามรอยหรือว่าอยากกินอาหารใหม่ๆก็มาลองที่ร้านนี้กันได้เลยค่ะ หลังจากที่กินเสร็จเราก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ เดินลงจากร้านก็จะเจอร้านถ่ายรูปเลย ไปเกาหลีนี่คือแบบถ่ายรูปทุกวันจริงๆ นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้แสงสวยมาก
อุ้ยแสงดีมากเลยอะข้างใน
ไม่มีอะไรมาก แค่แสงสวย แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะนั่งรถบัสไปกันที่แถวแถวมันจะเป็นแบบ ย่านเมืองเก่าเมืองโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพระราชวังเล็กๆด้วย แต่จุดประสงค์หลักของเราก็คือเราจะไปหน้าโรงเรียน หญิงล้วนนะคะ ที่แบบพี่แท้ก็เคยเรียนอยู่ แล้วก็อย่างวีอินกับพอซาก็เคยเรียนด้วยเหมือนกัน นี่เราก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆ ซึ่งระหว่างทางอะค่ะ ก็ถ่ายรูปได้แบบดีเลย อากาศก็แบบดีมาก คือช่วงที่ไปจะเป็นประมาณ 10 ปลายๆองศา กำลังดีเลย ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป และนี่นะคะ เราก็จะมากินต๊อกโบกีหน้าโรงเรียนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ได้ออกในรายการ I Live Alone อยู่ตรงข้ามโรงเรียนจริงๆ อย่างที่เห็นนะคะ นี่ก็สั่งออหมกมาเซตเล็ก หลังจากทานตัวต๊อกบกกีนะคะ กับออหมกก็คือจะหาร้านคาเฟ่นั่งกันค่ะ นั่งพักบ้างเดินมาทั้งวันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ในย่านนั้นนะคะ บรรยากาศดีเลย คือมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แต่เรานั่ง outdoor ดีกว่า เพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนนะคะ นั่งได้แบบชิลๆ สั่งเป็นชาเขียวกับกาแฟมาค่ะ นี่ก็ทดลองอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วย <laughs> ตั้งกล้องไม่ได้ เดินออกจากร้านมาก็จะเจอกับจุดมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบใบทำนาย ของแต่ละปีนักษัตรนี้ก็เคยเจอเหมือนกัน แล้วก็เอ้ย เห็นแล้วก็อยากลอง ขอลองเลยละกันนะ อันนี้ก็จะต้องแบบจ่ายประมาณ 1,000 วอน แล้วก็หยอดเหรียญไปได้เลยค่ะ เพื่อที่จะแลกเป็นเหรียญสำหรับ ตัว เอาใบ ใช่ใช่ <laughs> อันนี้เราก็โอเค เราเกิดปีจอ เราก็เลือกมาที่ตรงปีจอได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือใส่เหรียญ ตอนแรกใส่ไม่ได้คืองงมากว่าทำไมใส่ไม่ได้ นี่ก็หมุนก็ไม่ได้สักที แต่จริงๆก็คือเราต้องแบบบิดก่อนนิดนึงเพื่อให้มันเกิดเป็นช่อง แล้วก็ถึงค่อยใส่เหรียญลงไปนะคะ แล้วก็หมุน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  ได้เป็นตัวลูกบอลสีแดงออกมา ก็เคาะเคาะจริงๆเคาะไม่ยากเลยนะ ไม่กี่ครั้งก็ออกละ อันนี้ก็ได้เป็นใบมานะคะ แต่ข้างในจะเป็นอะไรนี่ก็คือแปลแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ระหว่างทางเจอน้องแมวด้วย มีคนให้ค่ะน้องแมวน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ที่ถ่ายในบริเวณนั้น สวยมาก จึ้งมาก และนี่ค่ะ ต่อไปเราจะไปร้านแว่นของพี่แทกันนะคะ ถึงแล้ว Ibis คือเป็นร้านที่แบบ คือปักหมุดเอาไว้เลยว่าจะต้องไปร้านของพี่แทให้ได้ นี่ ไม่หลงแน่นอน เข้ามาก็คือเจอโปสเตอร์พี่แทใหญ่ๆเลย เข้ามาก็จะเป็นแบบของที่แฟนคลับให้พี่แทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางครอบครัวเขาก็เก็บไว้ดีมากๆ แล้วก็วางแบบเต็มเลย มีทั้งโปสเตอร์ ลายเซ็น อัลบั้ม แล้วก็ตัวตุ๊กตาอะไรอย่างงี้ก็มีไว้ด้วยเหมือนกัน นี่นะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ข้างในก็มีเปิดจอ MV ของพี่แทด้วย แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้ให้แบบแฟนคลับที่มาเขียนลงชื่อกันนะคะ ฟินมาก ด้านบนอันนี้คือชอบมากๆเลยนะ มันจะเป็นแบบซีดีแล้วก็ปกอัลบั้มต่างๆของพี่แท วางแบบเรียงกันเต็มห้องเลย โซวอนคนไหนที่แบบติดตามมานะคะ ก็อยากให้ลองมาที่ร้านแว่นของพี่แทนะคะ มันดีมาก อย่างนี้ถ้วยรางวัลก็คือเราได้เห็นกับตาตัวเองเลย แล้วก็มีน้องเจโร่ด้วย น่ารักมากเลย เอ้ย เสียงเป็นอะไรอะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพข้างในนะคะ ที่ก็จะเป็น one day trip ทั้งหมดของที่ Jeonju ค่ะ